เป็นคุณเปรมวดีจันทเวศทำการแสดงได้แก่ เด็กหญิงขวัญเมืองบุษบัน ขอเรียนเชิญรับชมได้
พุ่งดัง ลีรันดอ ซัน ชุลาเลยเทวีซีไร นมัสการพุทธเจ้าที่เคารพอาจารย์พรในหลวง เอาแก้วมากินข้อที่หนึ่งก็คือปานาค่ะ ปานาไม่ได้เด็ก ห้ามฆ่าสัตว์แต่รอดดาวว่ามันกาได้ไม่เป็นไร ข้อที่สามกาเมค่ะ กาเมห้ามได้ไหนเด็กห้ามพิษลูกเมียของตาแต่ถ้าเราพูดก็เพื่อนจับไม่ได้ไม่เป็นไรต้องก็เมาแต่ถ้าต่อชอรอเชื่อให้ปลกเรา ความสุขมันผูกกับอะไรไหนเด็กความสุขกับถ้าไม่มีสุขก็คือไม่มี
ครับได้มอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกสิงหนาถศรีกาแก้ว รองผู้บังคับการค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอาทิตย์สอนไทย ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพร ขอเรียนเชิญค่ะ
พันตำรวจเอกสมชายศรีสรยุทธ์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด ในนามของข้าราชการตำรวจทหารพล ประชาชนทุกหมู่เหล่า
เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
พลเรือเอกพระเจ้าบนเพอ